เลขกำกับสามสิบเจ็ดสิบ
สากลการช่าง
ครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ไปแล้วนะ ไปเลยเด้อพี่น้องไอ้ท่านนะครับออกไปสองฐาน ขึ้นสูงสูง ลงสตาร์ทตกใกล้ๆได้หลาย ขอทีมงานสากลการช่างจากอำเภอพนมไพร จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป การเดินทางดีเยี่ยม หลายทางเป็นลูกรักแบบไหน เอาอยู่แล้วเกิดว่าเป็นทีเป็นเดียว นะ เดี๋ยว สี่ห้า เป็นเกี่ยวเกี่ยวกันเนาะ เกี่ยวกับเด้อ ครับรอเช็คครับรอเช็ค ครับพี่หมอหาเด้อ ครับพี่หมอหาครับ ครับเป็นผมไม่หาครับดู
โอ้หางหักนะครับแต่ว่ายังมันนี่หลุด
ครับนี่หมอหานี่หมอที่หมอข้าง ครับหางก็ดีดอกมันหากำลังร้อยแปดสิบ นี่จะได้ป่าเงินนะครับที่นี่คุณไปขอนะครับคุณไปขอคุณไปขอที่ว่าอยู่เด้อ ครับคุณที่เราไม่ ครับกำลังได้ สองร้อย โอ้ สองบาทจากช่วงคนไทย ไปทางเขาออก ครับเดี๋ยวมาหาก่อนขาวก่อนนี้เลยขมูเด้อก่อนขาวผมเอาคือขมู ครับตัวเลขที่เราคุยกันไม่ไหวหนักเลย ครับไม่ไหวหนักเลย ครับแค่แค่เป็นกำลังใจให้นะครับ กับทีมงานของสากลการช่างนะครับก็มีภาพ มีกระลูกภาพ เราไปจะเอาไปเลย เราไปเกี่ยวกับตรงนี้จะเอาไปเลย ครับทางล่างเลยกับก่อนเราเอาล่าง ครับได้ต้องได้ต้อง ได้ต้องอยู่ ตรง สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ สากลการช่าง